ปุ๋ยสามขวดนี้นะครับผมใช้รวมกันแล้วโคตรเด็ดเลยนะครับ มีประโยชน์มากๆต่อพืชนะครับผมทำยังไงมีคำตอบนะครับ ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็พืชผักสวนครัวทุกคนนะครับที่ชอบปลูกผักปลูกดอกไม้ตามหน้าบ้านกระถางเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาอัปเดตกระถางขาวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้จับดอกตูมเยอะมากนะครับ เขียวชอุ่มแตกก้านหูเยอะมากๆนะครับ ก่อนจะพาไปบำรุงนะครับ ผมสูตรวันนี้นะครับ ขอเคลียร์ค้างแตงกวาก่อนนะครับ เพราะว่าแก่แล้วนะครับ ผลออกมาก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ จะเป็นสั้นๆป้อมๆกับปิดลิดนะครับ ผมก็ยังไงนะครับ ขอตัวไปเคลียร์ก่อนนะครับ วิธีการเคลียร์ผมก็รื้อออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อทั้งหมดแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ รอรอบหน้าปลูกอีกทีนะครับ ส่วนพวกเครือแตงกวาเนี่ยที่เรารื้อออกนะครับ เราจะไม่นำไปทิ้งนะครับ ผมจะเอาไปกองรวมกับเศษใบไม้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยนั่นเองนะครับ ผมเพื่อที่จะเอามาใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ขอตัวรื้อก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดึงออกนะครับ เพราะว่าแก่แล้วเห็นไหมดูรากเขาดีเดินแบบสุดยอดแล้วนะครับ อายุแตงกวาก็ประมาณสามเดือนนะครับ ผมนี่นะครับ ผมก็ดึงออกไปแบบนี้เลยนะครับ เอามากองรวมกับเศษใบไม้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะแห้งเหี่ยวไปแล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้เรานะครับ ผม จากนั้นนะครับ ผมพวกดินเก่านะครับ เราก็ต้องเอามาตากก่อนนะครับ ถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ ผมเพราะว่าแร่ธาตุสารอาหารก็ค่อนข้างจะหมดแล้วเนาะเพราะว่าแตงกวาเอาไปกินหมดแล้วเดี๋ยวผมจะตากก่อนประมาณสักสามวันนะครับผมแล้วก็จะพามาปรุงดินอีกทีนะครับ ถึงจะนำดินในกระมังเนี้ยไปใช้งานได้อีกรอบนะครับผมก็รอให้พวกไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุให้หมดก่อนนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตากไว้กลางแดดเลยนะครับสามวันนะครับ ให้ดินแห้งนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อรานั่นเองนะครับ ผมจะพาไปทำปุ๋ยกันนะเออวันนี้ก็ปุ๋ยก็จะใช้เป็นฮอร์โมนสูตรนี้นะครับสิบหก สิบหก สิบหกนะครับผมเตรียมขวดน้ำมาเลยนะครับ แล้วก็เอาฮอร์โมนที่เหลือมาเนี่ย ผมจะเอามาเจือจางกับน้ำนะครับ เพื่อทำเป็นหัวเชื้อนะครับ แต่ว่าจะไม่เอาไปใช้แบบเพียวๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ผสมกับตัวอื่นนะครับ วิธีการทำผมก็เตรียมน้ำใส่ขวดมาแบบนี้นะครับผม เอาฮอร์โมนนะครับ ผมเทลงไปเลยประมาณนี้นะครับ ขวดนี้จะสามารถใช้ได้นานมากนะครับผม เพราะว่าเราจะใช้ควบคู่กันกับตัวอื่นๆได้เลยนะครับ พวกปุ๋ยสูตรอื่นๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์ต่อพืชผัก แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับมากๆ โดยเฉพาะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเนี่ย คือแบบโหยดอกใหญ่ดอกดกมากๆนะครับผม เราต้องเขย่าแบบนี้นะครับ ให้เขาละลายนะครับ วันนี้นะครับก็จะใช้สามตัวนี้มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่ แล้วก็ฮอร์โมนผัก สิบหก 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 นั่นเองนะครับ สามตัวนี้โคตรดีเลยนะครับ ผมลองลดมาสักพักแล้วนะครับผม อัตราส่วนนะครับก็จะใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับนี่นะครับเราเอาฮอร์โมนไข่นะครับหยอดลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับนี่นิดๆหน่อยๆพอนะครับผมเพราะว่าเราใช้สามสูตรรวมกันเนี่ยมันค่อนข้างจะแร่ธาตุสารอาหารนี่ครบถ้วนมากๆนะครับผมบอกเลยผสมแบบนี้ลงไปกับน้ำห้าลิตรนะครับคนให้เข้ากันแล้วเราก็จะได้ปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับผมบอกเลยนะไปหาซื้อมาทำกันได้นะครับผมก็นำมาลดราดแบบนี้เลยให้ทั่วๆนะครับผมทั้งกระถางผักแล้วก็ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับแพรซึ่งหอกเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายแล้วเนี่ยเราทำแบบนี้เลยนะครับผมสัปดาห์ละครั้งดูนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ประสบปัญหานะครับแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายที่ไม่มีดอกเลยนะครับจะกลับมามีดอกแบบผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ลองนำไปใช้ได้นะครับผมรดราดแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับบอกเลยถ้าสารอาหารครบและธาตุครบให้เขาเนี่ยเขาก็จะมีดอกให้เราสม่ำเสมอนั่นเองนะครับผมนี่นะครับลดไปเลยนะครับดูอย่างกระถางเล็กๆน้อยๆนี่ก็ออกดอกกันให้พรึบเลยนะครับนี่เห็นไหมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับรับรองว่านำไปใช้แล้วก็นำไปทำกับสวนของเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนก็จะได้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้สวยๆนะครับบานเต็มหน้าบ้านทุกๆเช้านะครับผมดูแล้วก็เจริญหูเจริญตานะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย